สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูไททางช่องสาวภูไทหัวเจอติดดินอีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวภูไทมาเฮืออาหารปลาเด้อจ้า อันนี้เลี้ยงปลาด้วยกระสังเด้อสะเด้อจ้า บ่อนี้สิเป็นปลาเข็ง สาวภูไทมีค่อยมาเกือ มันก็มีค่อยขึ้นมากระดอเด้อจ้า อันนี้ปลาเข็งผสมปลาดุก เพราะว่ามันหลายโพดเพิ่นว่า บ่อนี้ก็คือเดียวจ้ะ ปลาดุกอันนี้ มันจะกินง่ายเด้อจ้ะ เวลาเฮาอยากเอาไปกิน มาตักเอา ปลาเข็งกินทันอันบ่น้อ ทันปลาดุกบ่ แต่เก่านะ อันนี้ได้เธอปลาเข็งนะจ้ะ วันนี้เราเพิ่นว่าปลาดุกมันหลายโพด เพิ่นเลยแบ่งเอาปลาดุกมาเสิร์ฟอันปลาเข็งนำ ที่เฮาอันฝั่งนี้ ฝั่งนี้หลายกว่า ปลาดุกมันหลาย ทางนอกก็เยอะนำ อ้าว ทางนอกก็ได้ ทางนอกเป็นปลาตะเพียน ปลานิล ฝั่งนี้เด้ หมดแล้วบ่ เอา กินอีก ปลาเข็งทันปลาดุกบ่น้อ เอา ได้อิ่มแล้วบ่ เอา ปลาตะเพียนก็เยอะนำ ปานเดียวกิน โอ้ ขู่ตกซะเนาะ ไปเลยลงหลุมงุม พอแห้งได้เลิกค่ะเดี๋ยวนี้จ้ะ <laughs> เอา เอา กิน เติบไวๆ เด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้จ้า